บัวเม็ดบัวค่ะ <laughs> พูดให้ซื้อราคา ว่าท่านได้เข้าไปข้างในได้นี่ อันนี้แค่เดินริมทางนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราจะไปหาดูของหวานค่ะ เราจะไปดูของหวาน นี่พืชผักด้านในนะคะ จะต้องค่อยๆเดิน เดินไปทางฝั่งไหน อันนี้ด้านในค่ะ มีทุกอย่างนะคะ พืชผักนะคะ มีโรตีสายไหมด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เครื่องทำโรตีสายไหม อุ้ยเนี่ยค่ะ ลอดช่อง อุ้ย สีสันสวยงาม นี่เป็น เม็ดทับทิมกรอบ เห็นปะ
ค่ะแม่
ถุงเท่าไหร่คะเนี่ย
สิบห้า
เอาทับทิมกรอบเนี่ย เอาไปท่านได้เขาละซองมันปะ
ทัวเนี่ยเขาสื่อแล้วเนาะ
เออเอาจากได้สียังสีละ
เอาสีใด
เอาสียังสีกับสียังสีละ
เอาคุณ
อืม
เอาไปหลายมันกินเบิร์ดมันกับ
เขาบอกว่าทำหนูกินปีแล้วเข้าพรรษาเลย
คาบาซิมอน
นี่อะไรลูก
ไอ้มาสาคู
อ๋อ สาคูก็มี ถุงละเท่าไหร่คะอย่างเงี้ยสิบบาทค่ะ ถุงใหญ่ยี่สิบนะคะ
เหมือนกัน ถุงละโล
เนี่ยค่ะ นี่ฟักทองเชื่อม อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ อืม
ทำไมมันเป็นสองเจ้าเหรอ อันเจ้าไหนดี อ๋อ อันนี้เส้นเล็กเนาะ อันนี้อันนี้ใช้แบบหลอดดู
เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแบบกิโล ที่เขาไปขายเยอะๆนะคะ อันนี้ถุงละเท่าไหร่คะถุงใหญ่ ร้อยห้าสิบ โอ้ เนี่ยค่ะ โอ้ย เยอะมากนะคะ เส้นเล็กเส้นใหญ่ หลากหลายสีสัน สวยงามเฉาก๊วยค่ะ ฟักทองเชื่อม กล้วยเชื่อมนะคะ มันเชื่อม ถั่วแดง สาคู เนี่ยค่ะ ลูกชิด อันนี้ยี่สิบ หรือลูกจาดนะคะ นี่ก็เป็นทับทิมกรอบค่ะ มีเฉพาะกลุ่มของหวานด้านในนะคะ มันเป็นน้ำกะทิเชื่อมที่ขายทำขายค่ะ
ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้